ทำเป็น เอาสนามบินของประเทศกูเนี่ยไป บูลลี่แบบไปหัวเราะแบบไปนู่นนี่นั่น แต่ลึกๆในใจอ่ะ คงจะหลับไม่ได้ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยคนเขมรนี่มีเงินสร้างสนามบินแบบใหญ่โตกว่าประเทศไทยนี่ได้ยังไง ใช่ไหม นะแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะ บูลลี่นะ พวกมึงใจเย็นๆกันนะ สนามบินของประเทศกูเนี้ยเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะ แล้วช่วงที่เปิดแรกๆเขาก็เปิดให้ประชาชนเนี้ยเข้าไปรับชมกันนะ บอกตรงๆอ่ะของไม่เคยมีไง โอ้โห บอกๆนะ
โอ้โห ทุกคนไอ้บอยเขมรแทบกระอักเลือดนะครับพี่น้องครับล่าสุดเนาะ อวดนะครับนักท่องเที่ยวในสนามบินนะครับล่าสุดเหมือนป่าช้าทุกคน ไม่มีนะครับทุกคนไม่มีใครโอ้โหพี่น้องครับ งานนี้อับอายขายขี้หน้านะครับผมพี่น้องนะ ป่วยหนักทุกคนเนาะ แซะประเทศไทยจนเสียสตินะครับพี่น้องครับ นี่มาดูของแท้นะครับพี่น้องครับเนาะ ไม่อวดไม่โอ้นะครับพี่น้องครับบอยเขมรดูเอานะครับผมนะ ว่าการท่องเที่ยวฝั่งไทยนี่คึกคืนแค่ไหนทุกคน อยากให้ดูนะครับพี่น้องกับบ้าเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศจริงๆนะครับไม่ใช่ เอ ไอ นะครับบอย นี่คือของแท้ครับพี่น้องครับบอยเขมรแทบกระอักเลือดนะครับผม นักท่องเที่ยวแน่นครับพี่น้องครับนี่คือสนามบิน ระดับกลางนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่สนามบินระดับ ประเทศหรือว่าระดับ ท็อปนะครับพี่น้องที่ประเทศไทยนี่คือสนามบิน นะครับรองนะครับผมรอง จากสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับเนาะคือสนามบินดอนเมืองเนี่ยเห็นที่ เอฟ ซี ฝั่งไทยบอกว่าเกิดก่อนเขมรด้วยซ้ำทุกคน เกิดก่อนประเทศเขมรด้วยซ้ำครับพี่น้องครับประมาณ เจ็ดแปดสิบ เก้าสิบปีนะครับทุกคนนะ นี่ทุกคนบรรยากาศ โอ้โหนะครับ ฝั่งบ้านไอ้บอยมีแต่ ขอทานกับคนเฒ่าคนแก่พี่น้องครับประเทศไทยมีแต่ชาวต่างชาตินะครับทุกคน บรรยากาศ ที่สนามบินดอนเมืองครับล่าสุดไอ้บอยแทบกระอักเลือดทุกคน แทบกระอักเลือดครับพี่น้องครับเนาะมันแตกต่างกันเหลือเกินนะครับผมนะ นี่ครับชาวต่างชาติแบบเยอะมากครับพี่น้องครับที่หลั่งไหลเข้ามาประเทศไทยนะครับทุกคน สนามบินระดับกลางครับพี่น้องครับเนาะแต่คนนี่แบบโอ้โหยังแน่นนะครับ ไอ้บอยกระอักเลือดครับพี่น้องครับล่าสุดหน้าแหกทุกคน อวดนักอวดหนานะครับสุดท้ายไม่มีใครมาเที่ยวนะครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคน บ้านบอยนะเงียบชิบหายเลยนะครับบ้านบอยนะแต่ประเทศไทยดูเอานะครับเนาะ เนี่ยโอ้โหทุกคนสนามบินระดับขนาดกลางนะครับของประเทศไทยนะครับทุกคนนะ แต่เนี่ยคนเดินเข้าเดินออกตลอดสายพี่น้อง เนี่ย ดูหน้าตาเนี่ยคนต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่น้องนะเนี่ย โอ้โหทุกคน ส่วนมากนะครับมีแต่ชาวต่างชาตินะบอยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่วนมากมีแต่ชาวต่างชาตินะครับทุกคนนะ เนี่ยเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับพี่น้องนะเหมือนคนญี่ปุ่นเหมือนคนจีนนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ เนี่ยเที่ยวบินนี้น่าจะเดินทางมานะครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะที่เก็บให้ดูครับพี่น้องครับ บอกเลยว่านะ นี่คือภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างครับพี่น้องนะบรรยากาศ ที่ด้านล่างนะครับว่าผู้โดยสารขาออกนะครับลงจากเครื่องบินแล้วไปรอรถเนี่ยเยอะเยอะแค่ไหนทุกคนนะ เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ นี่ทุกคน นี่เพิ่งขึ้นมานะครับจากสนามบินนะครับ โอ้ทุกคนนะ นี่พี่น้องครับคึกคืนนะครับไม่เงียบเหงาเนาะ อันนี้แค่ภายในประเทศนะครับ สนามบินเนี่ยคือภายในประเทศเนาะคนก็ยัง แบบคึกคืนนะครับ เนี่ยผู้โดยสาร ขาเข้านะครับภายในประเทศนะครับ นี่นะครับป้าพี่น้อง นี่กำลังมารอบใหม่นะครับโอ้โหทุกคน บอยเขมรนะครับบ้าไงบอยเขมรมาดูนะครับว่าบรรยากาศ บรรยากาศด้านล่างครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคน เนี่ยครับ คนแบบ เดินมาตลอดนะครับนะพี่น้องตลอดสายจริงๆครับผม เนี่ยชาวต่างชาติก็เยอะครับ อืมทุกคนเลย อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับ ป้าทุกคนนะ เห็นฝั่งกัมพูชาเปิดใหม่นะครับเนาะสนามบินบ้านเก่าเนี่ย เนี่ยสู้สนามบินขนาดกลางของประเทศไทยไม่ได้นะครับพี่น้อง เนาะเนี่ยสนามบินระดับกลางนะครับทุกคน เนี่ย สนามบินระดับกลางของประเทศไทยครับชาวต่างชาติเขายังเยอะนะครับทุกคนครับ โอ้โหทุกคนด้านนอกนะด้านนอกเนี่ยเขาก็รอรถเยอะนะครับ โอ้โห ว้าวพี่น้องครับ นี่นะครับหลังจากที่ออกมานะ ก็จะมารอรถ โอ้ทุกคนบรรยากาศ เนี่ยเรามาดูนะครับด้านนอกเนาะ นี่ทุกคนน่าจะไปแล้วหลายหลายเที่ยวนะครับผมเนี่ย เห็นไหมบอยเห็นไหม เนี่ยชาวต่างชาติเขาเอาลูกเอาหลานเขามาเที่ยวประเทศไทยนะครับ อืมทุกคนเนี่ย ไม่พูดเยอะครับเนาะ ไม่พูดเยอะนะครับผม และไม่ได้โอ้อวดบอยแล้วนะอันนี้คือความจริงนะเนี่ยชาวต่างชาติเด็กๆเด็กน้อยนะครับเขามาเที่ยว นี่ทุกคน อันนี้วิ่งแค่ภายในประเทศนะครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคนเนี่ยมาอีกแล้วครับรอบนี้ พี่น้อง สุดยอดนะครับผม ออกมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศเนาะ โอ้โหทุกคนบรรยากาศสนามบินดอนเมืองนะครับ บอกแล้วนะครับว่าคนแบบอย่างเยอะนะครับพี่น้อง เพราะว่าเนาะสนามบินนี่แบบรถขึ้นตลอดนะครับ อ่าขอไปเยอะอ่าเครื่องบินขึ้นตลอดนะครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับเนาะ ชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง เนี่ยเขาเพิ่งออกมานะครับจากสนามบินดอนเมือง นี่สนามบินเจโซวานวอยในสู้ได้ไหม ดูนะครับบรรยากาศ เนี่ยเขาออกมาพี่น้องป้าทุกคน นี่กำลังออกมาใหม่นะครับ โอ้โหทุกคนเนี่ยออกมาใหม่ออกมาใหม่ คนก็ยังแบบยังเยอะนะครับพี่น้องครับ สนามบินระดับกลางทุกคน ไปทุกคนครับ นี่พี่น้องครับเนี่ยเขาจะรอรถออกไปนอกนะครับ ป้าทุกคนคนแบบยังเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง ออกมาเนาะ นี่ทุกคน คือแบบ แต่ละรอบนี่คนก็ยังเยอะนะครับ นี่ครับเนาะแต่ละกรุ๊ปทัวร์หรือว่าแต่ละเที่ยวนะครับดูเอา ย้ำว่าสนามบินระดับกลางนะครับสนามบินดอนเมือง แค่ภายในประเทศทุกคน ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ นี่ทุกคนนะ โอ้ไอ้บอย ปวดสนามบินใส่นะครับพี่น้องอันนี้แค่สนามบินระดับกลางเนาะ ของฝั่งไทยนี่ก็แบบกินขาดนะครับทุกคน เนี่ยชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับส่วนมากนะ นี่ครับบรรยากาศ สนามบินดอนเมืองครับทุกคน โอ้นะครับบรรยากาศครับ นี่พี่น้องครับบรรยากาศ นะ คนกำลังเดินทางออกมานะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับหลายจุดหลายมุมครับพี่น้องครับวันนี้ พาไอ้บอยไปดูนะครับพี่น้องครับเนาะประเทศไทยทุกคน เนี่ย ชาวต่างชาตินะครับทุกคนนะส่วนมากนี่ครับ ที่เขามาเที่ยวนะครับผม โอ้พี่น้อง บอยเขมรเทียบดินนะครับทุกคนนะ ชาวต่างชาติกำลังออกมานะครับ นี่พี่น้องครับบรรยากาศทุกคนดูครับ โอ้โหนะครับ เนี่ยออกมานะครับทุกคนนะ โอ้เนี่ยเห็นไหมครับเราจะไปเที่ยวกันทุกคน สวยมากครับ ชาวต่างชาตินะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับพี่น้องด้านบนคือลาดที่ อ่าขา ขาออกนอกประเทศนะครับ อันนี้คือขาขาเข้ามาเนาะหรือว่าขาที่มาจากต่างจังหวัด โอ้ทุกคน บอกเลยว่าไม่เงียบนะครับพี่น้องครับเนาะไม่เงียบเหมือนสนามบินบ้านบอยนะ นี่ครับผม เนี่ยชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาจาก อินเดียนะครับพี่น้องนะดูหน้าตาพี่เขาน่าจะเป็นแขก โอ้ทุกคน สนามบินบ้านบอยเนี่ยเห็นขอทานนั่งเพียบนะครับทุกคนนะแต่สนามบินฝั่งไทยเนี่ย มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศเนาะ ฝั่งนะครับ ผู้โดยสารขาเข้านะครับผมนี่ทุกคน นี่คือเข้ามานะจากอ่า จากต่างจังหวัดนะครับ เนาะคือจะเป็นรอบเป็นรอบที่แบบโอ้โหทุกคน นี่ครับพี่น้องครับแค่สนามบินขนาดกลางนี่ก็กินขาดนะพี่น้องครับ กินขาดแล้วครับทุกคน โอ้โหนะครับเนี่ย นี่ครับด้านนอก บริเวณโอ้โหทุกคนคน นี่ครับ ดูบอยดูดูแหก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 ตาดูนะบอย จะได้เห็นจะได้ตื่นเนาะ ว่าประเทศไทยเนี่ยจะอิจฉาบอยหรือเปล่านะที่ บอยมีสนามบินนะครับแต่ไม่มีใครเที่ยวทุกคน เนี่ย สนามบินมันต้องมีคนบริการใช้บริการแบบนี้ทุกคน โอ้โหทุกคนครับ บอกเลยว่าบอยเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพี่น้อง โอ้โหทุกคนเนี่ยชาวต่างชาติเต็มนะครับ นี่สนามบินดอนเมืองทุกคน ขนาดกลางนะแต่คนแบบ แบบโอ้โหนะดูหน้าตานะครับพี่น้องครับ เพียบทุกคน เนี่ยโอ้โหพี่น้องครับเนาะบรรยากาศ สุดยอด ยอมรับเลยครับว่าไม่ธรรมดา สนามบินระดับระดับกลางครับเนาะ นะคนเนี่ยไม่ใช่เทศกาลพี่น้องครับแต่คนแบบโอ้โหทุกคนฟังนี้อ๋อพี่น้องครับ ดูครับบรรยากาศ นี่ทุกคน โอ้โหพี่น้องครับ เนี่ยหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศล่าสุดเนาะ วันนี้เลยครับพี่น้องครับใหม่ๆมาๆนะวันที่ยี่สิบสอง กันยายนทุกคน เนี่ยออกมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยยังไม่ ถึงวินาทีนะครับพี่น้องครับคนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เนาะทีมงานนักท่องเที่ยวนะครับเขากำลัง ติดต่อรถนะครับ นี่แบบเนี้ยงบประมาณของประเทศไทยทุกคนนะการท่องเที่ยว ทุกอย่างนะครับเป็นของคนไทยหมด เงินนะครับจากการซื้อบัตรซื้อตั๋ว คนไทยนะครับรับร้อยเปอร์เซ็นต์นะแตกต่างจากบ้านบอยนะบอย บ้านบอยเนี่ย พี่จีน หอบบทนะบอย ไล่แค่ซื้อนะครับพี่น้องครับ ในหน้านะแต่ว่าเงินเนี่ยเป็นของเนาะทุนจากต่างประเทศ นี่ทุกคน ป้าทุกคนเลย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวพาไปดูด้านด้านบนนะครับพี่น้องครับว่าคนเนี่ย ออกประเทศหรือว่าออกต่างจังหวัดนี่เยอะแค่ไหนนะครับเนาะใช้บริการสนามบินดอนเมือง ผมไม่อยากคิดสนามบินสุวรรณภูมินะครับพี่น้องครับว่าจะเยอะแค่ไหนเนาะ อันนี้สนามบินดอนเมืองนะครับคนแบบ อย่างเยอะนะครับผม โอ้บรรยากาศทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านบนนะครับ เนี่ย ส่วนมากเห็นแต่ทัวร์ทัวร์ชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง เนาะบรรยากาศนะครับ ไปนะครับ let's go โอ้โหทุกคนเนี่ย บอยเอ้ยบอยยังเห็นนะเห็นนะเห็นนะเห็นเนี่ย ให้บอยแล้วเห็นครับพี่น้องครับ เนี่ยหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปดูสถานอ่าผู้โดยสาร ขาออกพี่น้องครับว่าจะเยอะแค่ไหน ขึ้นมาด้านบนนะครับพี่น้องครับผู้โดยสารขา ออกภายในประเทศนะครับ นี่นะครับบอยเขมรนะ ดูเอานะครับผมว่าผู้โดยสารเนี่ยขาเข้าขาออกนี่เขาเยอะแค่ไหนเนาะ เนี่ยเห็นไหม มีแต่ชาวต่างชาตินะบอยไม่มีนะครับ ขอทงขอทานนะครับพี่น้องครับคนเฒ่าคนแก่เนาะ นี่ทุกคน ดูครับน้องชาวต่างชาติโอ้โหทุกคน ไอ้บอยเห็นแบบนี้ น่าจะอกแตกนะครับพี่น้องครับเนาะ ล่าสุดมันป่วยนะครับ ทุกคนเพราะว่านะมันดิ้นมันแชะไทยอ่ะแชะแล้วไม่ชนะนะครับไอ้บอยแบบป่วยหนัก <laughs> เห็นแล้วน่าสมเพชครับพี่น้อง นี่ทุกคนนะบรรยากาศเนาะอันนี้คือสนามบิน ดอนเมืองนะครับผม ชาวต่างชาติแบบโอ้โหทุกคน อันนี้จะเป็นโซนแอร์เอเชียนะครับพี่น้อง นี่บ้านบอยมีไหมแบบเนี้ยบอยนี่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 เห็นไหม ประเทศไทยเนี่ยเขาใช้ ผลิตด้วยตัวเองนะบอยเนี่ย สุดยอดไหม นี่ทุกคน นี่ครับผมบรรยากาศ โอเคทุกคนเดี๋ยวพามาดูหลายๆจุดนะพี่น้องมันเนี่ย คือโอกาสนะ ให้ไอ้บอยได้เห็นมันชอบอวดพี่น้องครับนะมันบอกว่าสนามบินบ้านมันนี้โอ้โหนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ หลังจากเปิดมาไล่สองสามวันนะครับเนาะ สิ่งที่เห็นก็แตกต่างกันมากครับพี่น้องนะไม่มีใครไปเที่ยวเลยทุกคน โม้ไว้เยอะนะครับไม่มีใครไปเที่ยวเลยครับอันนี้คือสนาม อ่าสายการบิน นกแอร์นะครับทุกคนนะนี่ครับจะเป็นโซนเนาะนกแอร์แล้วก็ แอร์เอเชียนะครับทุกคน อันนี้คือสนามบินหรือว่าจุดเช็คอินของนกแอร์นะครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ เนี่ยเห็นไหมความสะดวกสบายนะครับทุกคนหลังจากที่ เนาะจะขึ้นมาประเทศไทยหรือว่าจะออกนอกประเทศนะครับ ออกไปต่างจังหวัดนะครับ ทุกคน จะมีรถมาแบบนี้นะครับ เนี่ยคือสามารถใช้บริการรถแบบ สายทางครับพี่น้องครับง่ายๆนะครับ ทุกคน หลาย เส้นทางเนาะไม่ว่าจะเป็นรถอ่ารถยนต์นะครับ หรือว่ารถไฟฟ้าต่างๆ นี่ครับเป็นปัจจัยหลักเนาะของการที่ประเทศไทยทำไมเขาถึงมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เพราะว่า ปัจจัยในการเดินทางนะครับ ทุกคนมันสะดวกสบายพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเราเดินมาจะเห็นแต่ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องครับเป็นส่วนมากเนาะ คือช่วงนี้ใกล้ฤดูกาลที่ อ่าใกล้ปีใหม่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เดือนกันยาพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ธันวา กันยาตุลาพฤศจิกานะครับพี่น้องอีกสองสามเดือน คนที่เขาก็มาเที่ยวนะครับเนาะช่วงนี้ก็หลาย หลายประเทศครับ นี่สายการบินนะครับ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศเนาะ มีสายการบินหลายอย่างครับพี่น้องครับ อันนี้สายการบินอะไรครับผมไทยไลฟ์ แอร์ไหมครับพี่น้องครับแม่นบ่ โอ้ทุกคน ไททันบ่ครับ สายการบิน นี่ครับผมนะไปหลายๆจุดหลายๆประเทศครับ น่าจะไปแถวต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าฝั่ง จะไปลาวเนาะ น่าจะมีแต่อ่าสนามบินนี้คือไปภายในประเทศ ไปเที่ยวต่างจังหวัด ถ้าไป นอกประเทศต้องสุวรรณภูมินะครับผมว้าวทุกคน โอ้โหนะครับนะ นี่ครับผมพี่น้องครับมีรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพี่น้องครับรัชกาลที่ เก้านะครับผม นี่บรรยากาศ โอ้โหนะครับดูเลยครับผมบรรยากาศเนาะ นี่สายการบินไทย อ่าไลออนแอร์ อ๋อ สายการบินไทยไล ไลแอร์ ไลออนแอร์อ๋อไลออนแอร์ คิดว่าเป็นเป็นสระอัน ไทรันแอร์ ไทออนแอร์ โอเคชัว นี่ครับทุกคน โอ้นะครับบรรยากาศเนาะ นี่ครับ โอ้ยอมใจนะครับทุกคนนะคือแบบขนาดสนามบินระดับกลางนะครับทุกคน คนยังแบบคึกคืนนะครับเนาะ ถ้าเป็นสุวรรณภูมินี่ไม่ต้องพูดถึงครับคนนี้ยิ่งเยอะยิ่งเยอะครับ นี่ทุกคน มีสายการบินแอร์เอเชียนะครับผม แอร์เอเชียแล้วก็ สายการบิน หลายสายนะครับพี่น้องครับนกแอร์เนาะแล้วก็มีเมื่อกี้ ไทยออนแอร์นะครับ ไทยไลออนแอร์ เนี่ยพื้นที่สำหรับคนที่จะเดินทางไป ต่างจังหวัด ประเทศลาวทุกคนเนาะ นี่ครับ กระบี่มีอุบลนะครับผม นี่ภูเก็ตนะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ เดินทางนะครับด้วยสายการบินต่างๆโอ้พี่น้องครับ ยอมรับนะครับทุกคนนะว่าสิ่งที่ไอ้บอยโม้ไว้นะครับสิ่งที่มันอวดเนาะ อยากให้มาเห็นนะครับสนามบินขนาดเล็กของประเทศไทยหรือว่าสนามบินระดับกลาง เนี่ยนะครับคนยังเยอะขนาดนี้บอยดูเอา นะครับบอยเขมรดูเอานะครับผมมีแต่ชาวต่างชาตินะส่วนมาก เนี่ย ชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะเนาะ เงินต่างๆก็เป็นภาษีของคนไทยนะครับที่สร้าง แล้วก็เก็บเข้าประเทศไทยทุกคนนะงบประมาณทุกอย่างเป็นของคนไทยทั้งหมด นี่ครับมีขายของเนาะในพื้นที่ต่างๆนี่นะครับบรรยากาศทุกคน มันบอกว่าบ้านมันสร้างร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะงบเงินของบ้านมันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน แต่สิ่งที่ทั่วโลกเขารู้นะครับว่าสัมปทานของของจีนนะครับห้าสิบปีทุกคน นี่ประเทศไทย งบประมาณตัวเองทั้งหมดครับผม นี่ครับเนาะ น้ำหนักที่ขึ้นได้เนี่ยประมาณเจ็ดกิโลนะครับพี่น้อง ที่ขึ้นเครื่องบินได้นะครับผมเคยนั่งครั้งหนึ่งครับ สุดยอดพี่น้องครับเนาะรอบหน้าเนี่ยถ้ากลับลาวเนี่ย ต้องนั่งเครื่องนะครับ มันสะดวกสบายพี่น้อง ราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณพันกว่าบาท โอเคทุกคนครับเนาะวันนี้พาไอ้บอยมาดูนะครับผมนะ ประเทศไทยเนาะเนี่ย ความสะดวกสบายการ เช็คอินง่ายๆครับพี่น้องครับเนี่ยมีตู้เช็คอินออนไลน์นะครับ สแกนหน้าแล้วก็ขึ้นเครื่องนะครับพี่น้องครับโอ้โหทุกคน ประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับมีความคิดนะครับเห็นอย่างไรทุกคนเนาะก็ ฝากคอมเมนต์ไอ้บอยมาหน่อยครับมันบอกว่าสนามบินบ้านมันนี่โอ้โหเนาะ สร้างด้วยตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ มันบอกว่ารอก่อนนะ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะมาแต่ผ่านไปสองสามวันทุกคนยังเงียบเหงาเหมือนเดิม บอกแล้วทุกคนนะ คุณมีแค่สนามบินที่แบบที่แบบเปิดใหม่ที่แบบอาจจะใหญ่นะครับทุกคนแต่ว่าเนาะ การท่องเที่ยวบ้านคุณเนี่ยมันยังไม่ปลอดภัยนะครับมันยังไม่สะดวกสบายทุกคน รถรางพาหนะนะครับที่รองรับนักท่องเที่ยวแล้วมีไหมนะครับทุกคน อันเนี้ยหลังจากที่เนี่ยจะขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็มีนะครับมีบริการทุกคน หน้าประตูครับผมทุกคนนะรถแท็กซงแท็กซี่ หรือว่าออกไปด้านนอกนี่ก็มีอ่ารถไฟนะครับรถไฟยี่สิบบาทตลอดสาย นี่แหละคือการ บริการนะครับผมของของอ่า ลูกค้านะครับผมพี่น้องเนาะ โอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพามาดูบรรยากาศเนาะ บอยเขมรล่าสุด ป่วยหนักครับพี่น้องครับดิ้นนะครับเมื่อเห็น นักท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับคึกคืนขนาดนี้ไอ้บอยแซะ สุดท้ายนะครับกระเอือกกระอักเลือดครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับผมพี่น้องครับเนาะคลิปนี้ก็ อยากให้มันกระอักเลือดไปไปหลายวันทุกคนมันจะได้ออกไม่ออกมาแซะนะครับ นี่ทุกคนนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เนาะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามา ให้กำลังใจผมครับพี่น้องพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามครับผมหรือว่ากดแชร์ไปให้ บอยเขมรได้ดูนะครับคลิปนี้ นี่ทุกคนนะขอลาไปกับภาพบรรยากาศ นะครับด้านหน้าเรานะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผม